มีคำถามและข้อสงสัยทำไมสวมีการอภิปรายกันอย่างเข้มข้นถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปกครองท้องถิ่นและการกระจายอำนาจที่นำเสนอโดยหัวหน้าทีมคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับใช้ชื่อประชาชน เจ็ดหมื่น กว่าชื่อ
เจ็ดหมื่นกว่าชื่อ
นะฮะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นดูโอ ดูโอธนาธรปิยบุตรเข้าสภา
อ่าต้องเข้าสิเพราะเพราะกฎหมายตัวนี้
ได้เข้าเขาไม่ได้เข้าสภานานแล้วนะหลายปีหลังจากนั้นนะและเข้าอีกครั้งหนึ่งตอนเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
ใช่
อ่าใช่ครับ
คราวนี้ เว้นช่วงมาหลายปีเพิ่งเข้าสภา
เออ
นะเข้า
เป็นการเข้าเข้าสภาเพื่อไปนำเสนอแนวนโยบายว่าด้วยเรื่องของการเสนอให้ที่ประชุมของสภาเนี่ย
ครับ ครับ
พิจารณาร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเพิ่มเติม
อืม
ครับ
เกี่ยวกับหมวดเนี่ยการปกครองส่วนท้องถิ่นและการกระจายอำนาจ
ครับ
ธนาธรกับประชาชนเจ็ดหมื่นหกเนี่ย
เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคนเสนอ
เสนอ
เออ
แปลง่ายๆผมสรุปง่ายๆนะข้อเสนอของเขาคือยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค
อ่า
อ่าใช่
นะ และคำว่าราชการส่วนภูมิภาคคือยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการแต่งตั้ง
ยก ยกเลิกปลัดอำเภอยกเว้นนายอำเภอ
ครับ
เลิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะ
นี่แนวทาง
พี่โอเอาสรุปทำให้อำนาจและอิสระต่อการบริหารงบประมาณ
นี่คือเหตุผลเขา
เหตุผล
เหตุผล
อำนาจในการบริหารสาธารณะออกแบบพัฒนาชุมชนของตัวเอง
อ่า
อ่า
กำหนดจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นธรรม
ครับ
อ่า
แก้กฎหมายปัจจุบันท้องถิ่นได้รับงบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่คือแนวทางครับและเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้กำลังบอกว่าเรา แต่ละท้องที่สามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้
เออ
ครับ
คำชี้แจงของคุณธนาธร
นี่เอา ว่าไงบ้างครับ
ในที่ประชุมสภาธนาธรบอกว่าเมื่อมีการแบ่งสรรอำนาจแล้วเนี่ยจัดสรรงบประมาณเป็นธรรมเนี่ยตามร่างนี้ก็จะปลดล็อกท้องถิ่น
ครับ
อืม
และสามารถทำให้เป็นจริงได้ภายใน สิบถึงสิบห้าปี
ครับ
ครับ
แต่มีข้อแม้ ตรงนี้รัฐธรรมนูญที่แก้ไขเนี่ยต้องเปิดทางให้ประชาชนเนี่ย
เออ
สามารถลงประชามติได้ภายในปีที่ห้า
อ่าก็คือตอนนี้ไปทำความเข้าใจว่าจะยกเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแบบแต่งตั้งมาเป็นเลือกตั้งเนี่ยโดยทำความเข้าใจสื่อสารกันห้าปีหลังจากนั้นไปทำประชามติว่าเอาไม่เอา
อ่า อ่า ครับ สภา
หัวหน้าพรรคว่าไง
สภาเนี่ยลุมสกรัมครับหัวหน้าพรรคคือพิธาลิ้มเจริญก็บอกว่ามันมีมายาคติว่านี่คือการกระจายอำนาจสุดโต่ง
อืม
เออ
สุดโต่งแล้วจะนำไปสู่ว่าด้วยเรื่องของ การเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง
โอ้คือไปทำให้แบบมายาคติเกินจริง
ครับ
เออ
เพื่อที่จะล้มกฎหมายตัวนี้
ใช่พิธาบอกว่าตอนนี้มันไม่สุดโต่งหรอก
เออ
เนี่ยมันไม่สุดโต่งแต่เราช้าเกินไปซะด้วยซ้ำไป
เพราะอะไรโลกโลกต่อไปจะเจอเรื่องของ geopolitics ปัญหา
อืม
อ่า
โลกร้อนสังคมสูงวัยสภาพบริบทในประเทศ
อ่า
อ่า
เต็มไปด้วยความสุดโต่งและจำเป็นต้องมีโครงสร้างที่สุดโต่งเช่น
อ่า
ใช่
โอ้
อันนี้ข้อเสนอ
นี่ ข้อเสนอ
ข้อเสนอ
ทั้งของคุณธนาธรและคุณพิธา
ครับ
ก้าวไกลพยายามขับเคลื่อนเรามาดูข้อดีก่อนนะ
อ่า อ่า
ครับ
ข้อดีของการเลิกส่วนภูมิภาค
เออ
ครับ
แน่นอนครับมันเกิดการแข่งขันนโยบายที่เหมาะสม
อ่า
อันนี้ดี
ไอ
เกิดการกระจายทรัพยากรโดยคนในพื้นที่เอง
อ่า
ประชาชนตรวจสอบได้
อืม
เออ
แต่จะถูกยิงหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะ
พอ
<laughs> จังหวัดเนี่ยเข้าถึงปัญหาถูกไหม
ครับ
อ่า
เพราะคนจังหวัดมาเอง
อืม
ตัดปัญหาเรื่องผู้ว่ากับการโยกย้าย
อืม
เพราะจากส่วนกลางเห็นไหมประชาชนก็ตัดสินเอง
ครับ อันนี้ก็เลือกตั้งตรง
ก็ส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่น
ก็คล้ายๆผู้ว่ากทม
อ่า
ถูก
นะฮะ
นี่คือข้อดีของเขานะแต่อย่างไรก็ตามครับสวเขาไม่เห็นแบบนั้นครับ
ครับ อ่า
นี่คุณจเด็จอินสว่างนะอดีตผู้ว่านะอดีตอธิบดีนะ
อดีตผู้ว่าชลบุรีอดีตอดีตอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน
ชลบุรีใช่ไหม
นี่ยกมาเลย
มหาไทย
นี่ยกมาเลยนะบอกว่าที่คุณเสนอมาทั้งหมดอ่ะขัดกับรัฐธรรมนูญทั้งหมดห้ารัฐห้ามาตรา
ครับ
โอ้แค่มาตรา
มาตราหนึ่งเลย
มาตราแรกก็หนักแล้วเนี่ย
เหมือนแบ่งแบ่งแยก
เออ
ใช่
ไม่เป็นหนึ่งเดียว
เออ
นะฮะ
ถูก
สองว่าด้วยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถ้าประชาชนเขาเลือกของเขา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 ในทุกพื้นที่เมื่อไหร่มันจะขัดกับหลักการของรัฐธรรมนูญทันที
ก็แก้รัฐธรรมนูญสิ
อ่าก็เนี่ย
นี่ไงแต่เขาไม่ยอมแก้ว่าด้วยการแบ่งราชอาณาจักรนี่ไง
คุณเจเดชบอกว่าขัดกับมาตราห้าที่รับรองให้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดบทบัญญัติว่าการกระทำอันใดเนี่ยที่ขัดหรือแย้งเป็นไม่ไม่ได้เพราะมันไปขัดแย้งมาตราหนึ่งมาตราสองที่คุณ
เออ เออ ครับ
ขัดกับมาตราสองห้าห้าผู้ใดจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองของรัฐไม่ได้
เจเดชว่า อ่า
แบ่งแยกรัฐครับ
อ่า
นี่คือแนวคิดของสว
อ้าวถ้างั้นก็ต้องกลับไปอ่ะผู้ว่ากทมไม่ต้องเลือกตั้งใช่ไหม
เขาใช้แซนด์บ็อก
อ๋อ
นั่นการปกครองพิเศษ
จะรูปแบบพิเศษก็รูปแบบพิเศษแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดไป
อ่า
ครับ
ข้อคัดค้านเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเป็นแบบนี้นะ จะเป็นนั่งร้านให้ธนาธร
โอ้คิดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า ก็คิดไกลเพราะว่าถ้าเขามีสิทธิ์คิดต้องมีสิทธิ์คิดบอกว่าถ้าไปรณรงค์รัฐธรรมนูญแก้ไขผ่านนะซึ่งคงปีหน้า
ครับ ครับ
แปลว่าเป็นปีที่สามปีที่สี่ที่คุณธนาธรถูกตัดสิทธิ์
ใช่ ถูก
และถ้าไปทำประชามติเนี่ยนะครับห้าปีห้าปีคุณธนาธรครบว่าครบอายุที่ถูกตัดสิทธิ์
ภายในห้าปี ครบพอดีเลยครับ
มองไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเขาก็มีสิทธิ์มอง
ใช่
โอ้
นี่เขาพูดกันในสภานะแล้วก็ถูกต้องก็บอกว่าห้วงระยะเวลาพอดี
ครับ
พอธนาธรเข้าก็นำว่าด้วยเรื่องหนึ่งในการเลือกตั้งนั่นคือเราจะเลือกตั้ง ปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยตัวเอง
ก็เขาจะไปหาบอกว่าวิธีหาเสียงไม่บอกหรอกครับว่าจะเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยเองบอกว่าจะเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศ
ก็ไม่ไม่
ใช่และคนที่บอก
เข้าใจง่ายไหม
เข้าใจให้
นี่ไงเขาบอกว่ามันมีลับลมคมในอยู่ที่นโยบายของก้าวไกลเพราะพิธาประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบหก
เออว่า
หากเป็นรัฐบาลจะยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคจัดเลือกตั้งนายกจังหวัด
อ่าก็นี่ไงเหมือนผู้ว่ากทม
ก็ดีเห็นไหม
ไม่แต่ว่าเอาดูที่นโยบายที่ไม่ต้องมองคุณธนาธรถ้าใช่ก็ใช่
เอาก็คุณธนาธรเขาเป็นคนเสนอ
ก็แน่นอน
เห็นไหมล่ะ
เออ
นี่คือ แนวคิดแนวทางของสวเขาเลยดำเนินการคือแช่แข็งเลย
เออ
อ่า
แช่แข็งเพราะเขาบอกว่าเนี่ยมาตราเนี้ย
อืมสองห้าเนี่ยนะ
มันจะส่งผลต่อประเทศครับ
โอ้
มันมันเปลี่ยนรูปแบบ
เป็นเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง
ปกครองของรัฐ
ครับ
เพราะมันจะกึ่งกึ่งสหพันธรัฐ
อ่า
เลิศรัตน์รัตนวนิช
อืม
บอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะ
เซอู
เซอูเซอู
เสอู้บอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณไม่ดูข้างในมันจะเกิดปัญหา
อ่า
ปัญหาเพราะ มีเรื่องสองประเด็นใหญ่หนึ่งงบประมาณที่คุณแก้ให้
ประมาณ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
จากสามสิบ
มันจะเกิดปัญหาทันทีเลย
อืม
งบประมาณของรัฐเนี่ย สองจุดห้า ล้านล้าน
อ่า
ถ้าจัดสรรให้ท้องถิ่นเท่ากับเท่าไหร่ครึ่งหนึ่ง
ก็หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสองห้า
แล้วรัฐบาลกลางจะเอางบอะไรไปใช้ล่ะ
โอ้ก็ต้องเพิ่มงบประมาณสิ
อืม
อันนี้ตัวหนึ่งนะ ต้องเพิ่มงบประมาณอีกเท่าตัวจึงจัดสรรให้กับหมวดเงินเดือนหมวดการดำเนินการต่างๆไม่ก็อีกทางหนึ่ง
ท้องถิ่นได้
อืม
ยุบหน่วยงานราชการต่างๆให้หมดเลย
ครับ
แต่แผนของธนาธรที่เสนอเนี่ยมันไม่มีแผนนี้
อ่า
อืม
สวต้าน
โอ้โห
ใช่ตอนนี้สวรู้สึกเป็นเอกภาพในการต้านนะ
เขาบอกว่าสวจะมีจำนวนสวไม่น้อยกว่าแปดสิบสามเสียงที่จะล้มการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้
ครับ เพราะถ้าถ้าเกินแปดสามก็มันล้มละหนึ่งในสามใช่ไหมหนึ่ง
มาต้องสวเนี่ย
หนึ่งในสี่
เห็นด้วย
อ่า
อ๋อหนึ่ง
ไม่น้อยกว่าแปดสิบสามเสียงไม่ได้บอกว่าล้มแปดสิบสามนะ
แปดสามเสียง เออต้องเห็นด้วย
ใช่
ต้องเห็นด้วยไม่น้อยกว่าแปดสิบสามเสียง
กฎหมายถึงจะผ่าน
กฎหมายถึงจะผ่านต่อให้สสโหวตทั้งสภาหนุนนะ
กฎหมายถึงจะผ่านได้
ครับ
แต่ถ้าสว หนุนไม่ถึงแปดสิบสามเสียง
จบ
จบ
เพราะฉะนั้นกฎ
เกมเรื่องของการดับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของการยกเลิกการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นมันเป็นการดับธนาธรครับ
คุณ ผมแนะ ผมแนะนำคุณธนาธรและพรรคการเมืองทั้งหลายนะครับ
ครับ
อืม
ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญว่าด้วยอำนาจสวในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน
ถูก
ปิดสวิตช์สวซะ
เอาแต่ ปิดสวนะเพราะคนค้านนี่สวใช่ไหมส่วนใหญ่
เพราะมันไม่ใช่ majority ของสวนะ
เออเออ
กลายเป็นว่าแค่สนับสนุนไม่ถึงแปดสิบสามแค่
เออ จบเลย
การบอกว่างดออกเสียงหรือค้าน
อืม
มากกว่าเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เออเออ
นะจบแล้ว
อ่า
อำนาจเยอะนะ
อำนาจสวในรัฐธรรมนูญปัจจุบัน
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดว่าเป็นอำนาจพิเศษที่เป็นบุริมสิทธิ์เหนืออำนาจของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญแก้ให้ถูกจุด
อ่า
เออเพราะนั้นต้อง
แก้ที่เป้า นะ
เพราะต้องดูว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่เกิดขึ้นในปีหน้านั้นพรรคก้าวไกลจะรณรงค์เรื่องของการกระจายอำนาจว่าอย่างไรในการขับเคลื่อนในช่วงหาเสียงซึ่งกันดูกันยาวๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องการปกครองท้องถิ่นเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยจะมีการแก้ไขเกิดขึ้นหรือไม่แต่แน่นอนครับ การเมืองหลังจากนี้สองปอจะถูกโฟกัสเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และบทบาททางการเมืองของพลังประชารัฐที่เหลือแค่ปอป้อมในการเคลื่อนพรรคต่อไป นี่คือมรสุมของสองปอนะครับ และนี่คือเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับ เราสามคนลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ